Nóng bữa được thưa năm chim vô thảo năm chim nhung wound you sai maxi mâm kim sang quân đa kim sang quân đa kìa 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 kìa

แล้วข้อสิ้นข้อไข่แล้วสินหมูอนะผมมียาดมบอผมเอายาดมไปแล้วขเอาแ้านะตครับดับจับนี่จะสีอันนี้นะครับโอ้ยขอนา้ทำใจดีเนี่ย bung yang bung bung mà nó bung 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 Chìm bung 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 เอาดอกมันยาเอาบอ่บ่ตามเจ้าหนาเฮานี่กินนี่ก่อนเฮานี่กับเขาหัวซี่เป็นรอบอะไร ไปร่องปลาลายประเทอะนี่ป้าสองคนซจำที่กินซิฟจำกับซิฟคนเลยนะนซิฟกิบจักรซิบเบิร์ตบ่ไว้หลุ่นใจห่อนนะมุูนะป้าตุ๊กุนูนะ แสบนัวอยู่บ่บ่ปปากูติ่ง <laughs> จางแล้วออน้ำปลาเน้ออ,อืบอ่บุปจางแสบบอลิหิวเนี่ยต้องหิวต้องแสบ

สุขภาพแข็งแห้งแสบอยู่ดีมีแห้ง